สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ วันนี้นะครับพามาลองเกม PC ใหม่นะครับ กับเกม Baki Hanma Blood Arena นะครับ จากการ์ตูนเรื่องฮัมมะบากินั่นเองนะครับ อ่า บากิ น่าจะเป็นช่วงภาคอะไรนะ บากิ Son of Ox นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเกมแนวต่อสู้นะครับ สไตล์เหมือนเกม Punch Out นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น demo นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดมาลองเล่นฟรีได้นะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปดูลักษณะเกมกันนะครับ เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่บากิสู้กับอะไร เจ อาร์ ใช่ไหมประมาณว่าเป็นลูกชายของโมฮัมเหม็ดอาลี <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่นนะครับ มันจะเป็นสู้แบบต่อสู้แบบมุมมองจากด้านหลังนะของตัวบากินะครับ เออ อ่า ตรงนี้ก็จะสอนเรื่องการสู้เบื้องต้นนะครับ
Ready, fight.
นี่ก็จะมีต่อยท้องซ้ายขวานะ แล้วก็การหลบนะครับ เอ้ย ชึบ อ่า แล้วก็กดท่าไม้ตายได้นะครับ มันจะลดเลือดเยอะ นี่ต่อยไปกระดูกกรามแตก เนี่ยโพสท่าด้วย
Two, three, four, five, six, seven, eight.
อ่า สู้กันต่อนะครับ คราวนี้จะสู้จริงแล้ว <laughs> ซึ่งจริงๆ มันเก่งมากเลยนะ เออ รัวเข้าไป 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 เอ้ย หลบ โอ้โห โดนเต็มหน้าเลย เอ้ย โห หลบไม่ทันอีกแล้ว อะไรวะ หรือเราหลบเร็วไป อ๋อ รู้แล้ว เฮ้ย โห <laughs> แย่แล้ว นี่เนี่ย ถ้าไม่ตาย เอาโดนบล็อกว่ะ โอ้ย น็อก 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 เรานี่น็อก โอ้โห วิ่งเลย หูวิ่งเลย เอ้ย หลบมา เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มได้แล้ว หารัวเข้าไปก่อน หลบ สวน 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 เออ เออ เอ้ย เอา เวรกรรม เอ้ย โอ้ย แย่แล้ว สวนด้วยท่า เอ้ย เน่ กรามแตกไปดิ
One,
เอ้ย โอ้โห แต่หน้าเรานี่บวมปูดเลยนะ
two, three,
<laughs> ดูหน้าบากีแล้ว
five,
โดนไปเยอะเหมือนกัน
seven, eight.
จริงๆ จริงๆ เล่นยากเหมือนกันนะเกมนี้ โอ้ เราล่วงนะครับ เราล่วง โอ้โห มีหูวิ่ง หูวิ่ง โอ้ย โดน <laughs> น็อกว่ะ
One, two,
แย่แล้ว ถ้าเราน็อกสองครั้งนะครับ ก็คือใกล้แพ้ โอ้โห เลือดมันยังเต็มอยู่เลย เอ้ยย่อเออ เอ้ยตุยท้องอย่างเดียวไง ไม่เนี่ยสวนชกหน้า รัวรัวเอ้ยแย่แล้วโอ้โหด้านนี้ เฮ้ยหลบได้หลบได้เฮ้ยโอ้ยแย่แล้วเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วเอ้ย เวรกรรมถ้าไม่ตายไม่ติด ย่อไว้ก่อน มันมันใกล้แพ้แล้วมันใกล้แพ้แล้วชกขวาอย่างเดียว เอ้ยมันช้ามันช้าเอ้ยแย่แล้วเอาเวรกรรม โอ้โหดันโดนหมัดนี้ ล่วงเลย โอ้โหเกือบจะชนะแล้วนะ คือต้องอาศัยการหลบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ เราไม่สามารถเลือกคู่ต่อสู้ได้นะคือเราต้องเล่นไปตามเนื้อเรื่องของมันนะครับ ถือว่าเล่นยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนที่มันสอน tutorial เรามันมีแค่เนี่ยหลบซ้ายหลบขวาเองนะ ใช่ไหมแต่อันนั้นต้องต้องแบบมีโย่เลยนะ เฮ้ย แล้วแถมมันกาดเก่งนะครับ เวลาเล่นจริงอ่ะ จริงๆกรามแตกขนาดนี้มันต้องแพ้ไปแล้วนะ
Four, five,
มันจะไม่แพ้นะ
seven, eight.
ของภาคหลังๆอ่ะยุคหลังๆผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ตามการ์ตูนเรื่องนี้เท่าไหร่นะรู้สึกว่าหลังสุดนี้ไปสู้กับอะไรนะมูซาชิแล้ว <laughs> ตามไม่ไหวจริงแต่ผมชอบภาคแรกสุดนะภาคที่มัน สู้กับไอ้พวกในลานประลองใต้ดินเนี่ย ไม่เนี่ยเอาเวรกรรม เออต้องพยายามหลบให้ได้ นี่เนี่ยอะไรอะไรเอ้ยโอ้ยแย่แล้ว เออโอ้โหรู้แล้วเวลานั้นเราต้องสวน เก็บเต็มแล้วเก็บเต็มแล้ว เวรกรรมเวรกรรมล่วงมาอีกแล้ว โหถือว่าเล่นยากจริง เอาร่วงไปก่อนแล้วเหรอ โหหน้าเราก็บวมบวมปูดบวมปูด นี่แค่สู้ตัวแรกอย่างยากเลย อะไรพี่ชาย เอ้ยจังหวะนี้โอ้โหมันกาดว่ะ ต่อยให้ต่อยให้เป็นกุ้งเลย เออไม่โดน ไม่โดนเออ ไม่ในท่าไม่ตายนี่เสยไปคลาง อุ้ยท้องอุ้ยท้อง รู้แล้วรู้แล้ว คือเน้นย่อไว้ก่อน คิดอะไรไม่ออกย่อไว้ก่อน <laughs> เออย่อไว้ก่อนย่อแล้วตุยท้องตุยท้องรัวๆ เฮ้ยต้องจับทางมันที่ได้อ้าวชนะแล้วเป็นไงล่ะ อ๋อต้องปั๊มต้องปั๊มรัวๆด้วย อันนี้คือท่าไม้ตายสูงสุดใช่ไหม ปืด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 ชาร์จเกตนี่ เรียบร้อยนะครับปล่อยเข้าไปคางสมองสั่น เค โอ เรียบร้อย โอ้ยแค่สู้ไอ้ตัวอะไรตัวอ่อนนี่ยัง <laughs> ในการ์ตูนนี่เป็นตัวอ่อนเลยนะ ยังขนาดนี้นะถ้าไปเจอพวกแบบ แจ็คแฮมเมอร์อย่างงี้หรือไปเจอออก้านี่ตายเลย โอ้โหต่อด้วยโอโรจิโนโปะนะครับ คาราเต้ผู้ฆ่าเสือ โอ้ตัวเบลอเลยว่ะ เฮ้ยอยากเจอฮานายามะ ฮานายามะคารุ นักเลง แล้วเราจะหลบไอ้ตัวนี้ยังไงเนี่ย
Fight.
ตุยท้องตุยท้องก่อนอุ้ยชุกหน้าอุ้ยท้องอุ้ยท้อง ย่ออุ้ยโหอะไรวะโอ้ยโดนเตะโอ้ย เฮ้ยโอ้ยหลบไปพ้นเลยเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โดนทิ่มตาด้วย เวรกรรม เวรกรรมมีมีทิ่มตาตาบอด <laughs> ตาบอด โอ้ยอมยอมโอ้โหร่วง อย่างงี้ต้องมีไอ้นั่นเนี่ยชิโนงิโคโซ่ฮะไอตัวเด็ดเส้นเนี่ย ภาคแรกๆนี่อย่างเท่นะ เด็ดเส้นแล้วตาปิด เอาแพ้เลย <laughs> แพ้เลยโอ้สู้ไม่ไหวนะครับ เจอดบโปะเข้าไปนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะมาพาไปดู gameplay คร่าวๆของเกม Baki Hanma ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหากใครที่อยากลองเล่นนะสามารถดาวน์โหลดได้ใน พี ซี Steam เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะโอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับผมหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ